โอเค ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมเลยดีกว่านะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะพามาเล่นในส่วนของตัวพระศิวะสักหน่อยก็แล้วกันนะครับผม เราอุตส่าห์แบบว่าเปิดได้แล้วทั้งทีนะครับผม ลองไปใช้ดูสักหน่อย จะไม่เสียหายอะไรไปฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นดูแล้วกันนะครับผม วิธีการใส่เกียร์ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ผมจะใส่เกียร์ประมาณนี้นะ เพราะว่าผมมีเกียร์เท่านี้นะครับผม <laughs> เออ เกียร์ดีๆผมใส่ให้ตัวหลักของผมหมดแล้วนะครับผมนะ อ่ะก็ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับผม แล้วผมก็ไม่ได้ปั่นแม็กด้วยนะครับผม เพราะว่าก็ผมไม่ได้คิดว่าผมจะใช้ มัน มัน มันแบบว่าหลักๆด้วยนะครับผม ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะปั้นดีกว่านะ เก็บไว้แบบปั้นพวก โคโลโบเรนเจอร์รอบหน้าดีกว่า เผื่อมันแบบว่าเราเปิดได้อะไรแบบนี้นะครับผม นะ ขออภัยด้วยนะครับผม ก็ เดี๋ยวลองเล่นเป็นแบบเวลร้อยสี่สิบดูก่อนว่ามันโหดมากน้อยเพียงไหนนะฮะ ถ้ามันโหดมากหรือพอใช้ได้อะไรเงี้ย ผมแบบก็อาจจะแบบเปลี่ยนใจก็ได้นะครับผม อาจจะปั้นแม็กก็ได้นะ เออ ก็ต้องดูก่อนนะครับผม เดี๋ยวต้องเล่น พี วี พี ดูก่อนแล้วกันนะคลิปนี้นะฮะ โอเคนะครับผม พระศิวะแล้วก็เป็นธาตุน้ำสายพลังนะครับผม และธาตุเอา เอาตรงๆนะใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม ใช้เยอะเลยนะ ก็ พันหกเลยนะครับผม ก็ลดแรงสัก หนึ่งจุดสอง จุดก็โอเคแล้วนะครับผม ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมก็ถือว่าวิ่งเร็วมากนะครับผม ความเร็วในการโจมตีนะครับผมก็ปกตินะครับผม จุดยืนก็ยืนอยู่ที่ เจ็ดสิบ จุดนะ ก็เป็น ตัวชนใกล้ได้อยู่นะครับผม ก็ไม่ได้ยืนไกลมากนะ มันยืนพอแบบอยู่ข้างหน้าได้อยู่นะครับผม ยืนสวยอยู่นะ ประมาณนี้นะครับผม อ่านะ ผมใส่เกียร์ประมาณนี้ก็จะเห็น ต้าน skill ก็เลยแปดสิบอยู่นะครับผม ก็ไม่รู้นะครับผมว่ามันจะยืนไหวไหม <laughs> มันไม่ได้เป็นร่าง max นะครับผม มันไม่ได้ level max นะ ก็จะพึ่งพาอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับผม ก็ต้องพูดไว้ก่อนนะครับผม โอเค skill ที่หนึ่งนะ ก็เป็น skill damage นะครับผม อ่า เป็นแบบว่าทะลุอมตะด้วยนะ ก็แปลกเหมือนกันนะรอบเนี้ย คือตัวรองนี่มีแบบว่าทะลุอมตะด้วย แต่ว่าตัวหลักตัวโคเทพเนี่ยมีตัวนึงไม่ทะลุอมตะนะครับผม <laughs> ก็งงอยู่เหมือนกันเนาะ เออว่าทำไมถึงทำแบบนี้นะครับผม แต่ก็อ่าไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม ใครที่แบบชอบตัวนี้นะครับผม ก็ก็อาจจะแบบว่าเอามาใช้ได้นะครับผม แบบ แบบแบบว่าอาจจะพึ่งพาแบบได้มากอะไรงี้นะครับผม ตามตามที่เขาต้องการนะครับผม ก็ทะลุอมตะแล้วสร้างความเสียหาย ยี่สิบหก เท่านะครับผม แล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun นะครับผม หรือก็คือหยุดชะงักนั่นเองนะครับผม ก็ skill นี้นะครับผม กว้าง สองร้อยแปดสิบ จุดนะครับผม cooldown skill สิบ วินะครับผม ถ้าจะไม่ผิดนะ เดี๋ยวดูหน่อย ดูอีกทีแล้วกัน อ่า skill หนึ่ง cooldown สิบ วิ skill สอง cooldown เก้า วินะครับผม ก็ skill สองเนี่ยก็เป็น skill buff นะครับผม แต่ไม่ buff หน้าป้อมนะ ผมลองใช้ลองเล่นดูแล้วไม่ buff หน้าป้อม แต่ถ้าไล่เวทไล่ buff เนี่ย เท่พอสมควรเลยนะครับผม ผมชอบนะเออชอบการออกแบบมากเลย ก็เพิ่มพลังโจมตีนะครับผม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับผมแล้วก็เพิ่มอัตราการติด critical อันนี้ก็งงเหมือนกันนะว่าทำไมถึงมีติด critical ด้วย <laughs> ทั้งที่แบบว่าเป็นสายพลังแท้ๆมันน่าจะต้องแบบใส่เป็นพวกสายว่องไวแบบนี้ไม่ดีกว่าเหรออืม แต่ก็อ่ะไม่เป็นไรแปลกๆมาแบบนี้ก็ช่างมันนะครับผมส่วนความสามารถ hyper นะก็เป็นการแบบว่าแบบว่าสร้างด้านโคนนะครับผมอ่า ก็ความสามารถแบบนี้จะใช้ได้ก็ได้ จะใช้ก็ได้จะไม่ใช้ก็ได้นะครับผม ได้ทั้งสองแบบเลยนะครับผมเพื่อนๆ โอเคส่วน วิธีการใส่เกียร์ผมใช้เป็นเกียร์ buff ไปเลยแล้วกันนะก็คือค้อน กับค้อนรองเท้ากระเป๋าเลยนะครับผม เพื่อนๆจะใช้ประมาณนี้เหมือนผมก็ได้นะใครที่แบบว่ามีเกียร์ น้อยๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็ ไปลองเล่นดูสักหน่อยแล้วกันนะครับผมลองทดสอบ skill หน่อยนะพาไปดูดีกว่านะครับผมไปเลย มาช้าแต่ว่าก็มาอยู่นะครับผมสำหรับ เล่นพระศิวะนะครับผม โอเคไปลุยกันครับผม จะเท่มากน้อยเพียงไหนนะครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรอวิ่งมาก่อน โอเควิ่งมาแล้วอ่ะปล่อยเลยผมจะกด auto เลยนะกัน วิ่งมาแล้ว เตะไปเลยนี่นะครับผมถ้าแบบ โจมตีนะเมื่อกี้ buff นะครับผม อ่ะรอบนี้ยังไงอ้าวโดนโดนฟาดก่อน โอ้โห เอาอีกเอาอีก มารอบนี้อะไร ฟาดไปก่อนหนึ่งนัดนี่ damage ไม่ค่อยรุนแรง damage damage ค่อนข้างที่จะไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับผมก็ต้องพึ่งแบบว่า damage สะสมเอานะครับผมก็คือออกตัวปล่อยตัวมาเยอะๆเลยนะครับผมแล้วก็ มาโจมตีแบบนี้มันถึงจะแบบ แบบว่าฆ่าเขาตายได้นะครับผม นี่นะอ่า นี่ต่อยไปถ้าต่อยไปก็สุดยอดเลย <laughs> เออ ส่วนท่าไล่เวท skill ท่า buff เนี่ยค่อนข้างที่จะเท่นะผมว่าเท่อยู่นะครับผมส่วนท่าโจมตี stun เนี่ยผมว่ามันก็มีลีลานิดนึงอยู่นะก็คือแบบจะฟาดลงทันทีก็ไม่ฟาดนะครับผมมันจะต้องค้างแบบนิดนึงเรียงแสงแล้วก็ฟาดลงนะครับผม ก็มีแบบว่าติดขัดนิดนึงนะแต่ก็ ไม่เป็นไรครับผม skill นี่ก็กว้างสามร้อย <coughs> จุดนะครับผม skill buff กว้างสามร้อยจุดนะครับผมอันนี้ลืมบอก skill หนึ่งเนี่ย skill damage เนี่ยก็ สองร้อยแปดสิบจุดเนาะก็กว้างประมาณนี้แหละนะไม่มีการข้ามอะไรทั้งสิ้นนะครับผม เห็นไหมมันต้องเป็นแบบว่า damage สะสมนะครับผม รู้สึกว่ามันจะติดบ้างไหมเนี่ยความสามารถ hyper ของผมเนี่ย ผมไม่ได้ดูเลยผมดูแต่ ท่าไล่เวทเนี่ยโอ้โคตรเท่เลยโคตรสวย ชอบรอบนี้มากเลยรอบนี้มันแบบว่า เท่ทุกเท่ทุกตัวเลยครับผม ดูที่สร้างแล้วคนติดบ้างไหมไม่ค่อยติดเลยฮะ อืม รอบนี้เนี่ยไม่ติดอีกแล้วนะครับผม อันนี้วิ่งเร็วมากนะ วิ่งเร็วมากนะครับผม อ่ะก็เป็นตัวที่ดีเลยนะครับผม ยืนชนใกล้นะครับผม ยืนขวางแบบนี้ได้อยู่นะครับผม ผมว่ามันก็ถึกอยู่นะ ผมเห็นคนอื่นเขาแบบว่า อ่า ปั้นแม็ก ปั้น max นะครับผม เลเวล max เนี่ย ก็เอามายืนขวางได้อยู่นะครับผม พอได้อยู่เนาะ แต่ก็ถ้าใครแบบว่าอยู่ <coughs> ลีกสูงๆหน่อยก็จะเจอธาตุไม้เยอะนะครับผม ก็จะแย่หน่อย <laughs> นะครับผม แต่ว่าถ้าใครอยู่ล่างๆเนี่ย ก็จะจะเห็นธาตุน้ำเยอะเหมือนกัน ก็น่าจะพอยืนได้ ยืนคุยกันได้นะ ธาตุน้ำกับธาตุน้ำนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปตี พี วี พี กันสักหน่อยแล้วกันนะครับผม สักตาสองตาแล้วกันนะ อ่ะ อันนี้ผมเอาตัวบินออกนะครับผม ที่จริงผมใช้ตัวบินนะ มาครับผมลองสู้กันเลย ถ้าเจอธาตุไม้เยอะผมขอผ่านแล้วกัน <laughs> โอ้โห ตัวโหดทั้งนั้นเลยครับผม ขอเอาแบบว่าธาตุไฟเยอะๆหน่อยกับธาตุน้ำแล้วกัน อ่า ประมาณนี้ก็ได้นะครับผม แต่ว่าทีมอ่อนมากเลยฮะ <laughs> อืม จะไม่ใช่ว่าตบเขาเล่นเฉยๆหรอ อ่ะ แต่ก็ช่างเถอะลองตีดูแล้วกัน ที่จริงตัวเขาก็เก่งอยู่นะผมว่า แต่ว่าเขาไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเป็น level max นะครับผม ยังไม่ได้ปั้น max เนาะ ทีมฝั่งศัตรูนะครับผม ไปฮะ พาศิวะออกไปเลย นี่วิ่งอย่างเร็วครับผม ไปผู้แรกเลย แล้วก็ตีเตะ stun ไปนี่ buff skill ครับผม อะไรเมื่อกี้โดนขัดเหรอ โอเค ผมขอไปอีกตัวหนึ่ง นี่นี่วิ่งมาแล้ววิ่งจวดแล้ว เตะทีไป นี่ รู้สึกว่าจะเตะโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่า <laughs> เลมของเรามันผลักกระเด็นไปก่อนวะ เดี๋ยวผมจะเน้นปล่อยพระศิวะแล้วกัน โอ้โห เขาไม่พัดเราอ่ะ อ่ะเดี๋ยวขอเอาทีม เป็นแบบว่าปั้นแม็กเยอะๆหน่อยแล้วกัน ชึบ ทีมนี้ก็มีเก้าดาวด้วย โอลิเวอร์ โฮบากิ เอ้ยไม่ใช่บากิดิไมกี้ อืม ขอผ่านแล้วกัน ทีมนี้ขอผ่านแล้วกัน โอ้นี่ธาตุไม้เยอะเลย น่าจะยืนไม่ได้นะ น่าจะโดนตบ <laughs> เออ นี่ทีมเนี้ยน่าจะ โอ้โห น่าเสียดายว่ะ ไม่ได้ปั้นแม็กเลยแฮะ ไม่ค่อยได้ปั้นแม็กเลย แต่ว่าธาตุน้ำเยอะมากนะครับผม เดี๋ยวขอเอาอีกแล้วกันสุ่ม อืม ทีมนี้เหรอ ไฟสองตัว ไม้ตัวเดียว อ่ะ เราลองสู้กับทีมนี้ดูแล้วกันนะครับผม ขออนุญาตตีสักหน่อยนะฮะ ไปครับผมลุย เดี๋ยวพวกตัวเด่นๆของผมเนี่ย ผมจะปล่อยน้อยๆเอาแล้วกัน เดี๋ยวจะพยายามปล่อยพระศิวะเยอะๆนะครับผม ไปฮะพระศิวะอืมกูดาวช้ามากเลยปล่อยตัวมาแล้ว ติดร่างคนด้วยนะรอบนี้ ที่ไป ทาเคมิติติด stun อยู่นี่ไงอ่าที่เป็นเห็นแบบว่ากลมๆสีม่วงๆนี่ก็คือเป็นแบบว่าการติด stun ของพระศิวะนะครับผม เดี๋ยวโดนทีวีสักรอบเปี้ยงนี่เออธาตุไฟติดอยู่นะนี่ทาเคมิติทาเคมิจิแม่ไม่ตีเฉยเลย <laughs> ทาเคมิจินะครับผมอ่าติดอยู่นะ จะลิ้นพันไปไหนเนี่ยผมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตปล่อยตัวพวกเรมอิมิเลียหน่อยสักตัวแล้วกันนะฮะ อ้าวให้โดนแข็งแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรเราโนเทมไปก่อน เราน่าจะ stun แจ็คได้อยู่นะครับผมแจ็คเดลิปเปอร์เนี่ยเพราะว่าเราใช้พระศิวะนะก็ stun ไปครับผมเป็นธาตุน้ำ เตะไปอ้าวโหรอบนี้ไม่เข้าเลยอ่ะ buff แล้วอ่ะโดนขัดโดนขัด โดนขีปนาวุธ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยอีกสักรอบนี่เนี่ยวิ่งไปแล้วจวดไปฮะแล้วก็ทีไปนี่โดนทาเคมิจิไปครับผม เออผมว่าก็โอเคอยู่นะใครที่แบบขาดตำแหน่งนี้พอดีเนี่ยแล้วก็ อยากให้มันยืนขวางได้เนี่ยผมว่ามันก็พอได้อยู่นะเออ ก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับผมพระศิวะเนี่ยโอเคเลยนะครับผม ขนาดแบบว่าเกียร์ยังไม่ดีพอนะเนี่ย <laughs> อันนี้แค่เกียร์พื้นฐานเองนะครับผม อ่าแล้วก็อ่าเป็นแค่ร่างไฮเปอร์เวลร้อยสี่สิบเองนะครับผมก็ถือว่ามันก็โอเคมากแล้วนะเนี่ยผมว่า อ่าเดี๋ยวลองสู้อีกสักรอบแล้วกันนะครับผม <laughs> นี่ตัวนี้ทีมนี้แม่งแม็กเยอะชิบเป่งเลยยัดเป็ดโอ้โหอ่ะ ขอเปลี่ยนทีมนะครับผม อ่าเปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีก อ่าทีมนี้เก้าดาวเยอะนะแล้วก็ธาตุไม้เยอะด้วย ขอไม่เล่นแล้วกัน ถ้าธาตุไม้เยอะมันมันไม่ไหวนะผมมันยืนไม่ค่อยได้ผมว่า ถ้าแบบอย่างน้อยธาตุน้ำเยอะกับธาตุไฟเยอะ นะครับผมมันก็น่าจะพอยืนไหวยืนคุยกันได้นะครับผมอันนี้อย่างเช่นตัวเนี้ยทีมนี้นะครับผมมีแค่ ไม้สองนะครับผม แล้วก็แสงสองไฟกับน้ำ อย่างละหนึ่งก็น่าจะพอคุยกันได้หรือเปล่า ลองเล่นดูกันนะครับผม ไป เดี๋ยวผมจะปล่อยเหมือนเดิมนะครับผม พยายามเน้นพระศิวะไว้ อ่า ขอปล่อยอีกสักรอบแล้วกันนะครับผม ชึบโอเคมาเดี๋ยวเน้นพระศิวะเลย อยู่ไหนเอ่ยพระศิวะของผมนี่ไง เตะไปสองคน double นี่ไงโดนไปว่าแต่ทำไมทีมเขามัน <laughs> โดนกดยับจัง ช่วยพัดมาหน่อย ยังไม่ทันอยากจบเท่าไหร่เลย อ่าพัดแล้วพัดแล้วพัดแล้ว โอเคนะครับผม โอ้โหแข่งอัดป้อมด้วยเป็นไงล่ะบอทโคตรสุดยอดเลยโอ้โหยิงขีปนาวุธด้วย <laughs> แต่ว่ายังไม่ตายนะครับผม พาศิวะผมโดนทีบเอาโดนขัดปะโทโอ้โหเมื่อกี้โดนขัดอ่ะรอบนี้ทีไหมทีไหมอ่ะบัฟอยู่ โดดเงาทีบมาหน่อย เตะหน่อยเตะหน่อยโอ้โหบัฟอย่างเดียวเลยคนพี่เอ๋ย ช่วยถีบให้ผมดูหน่อยจะได้ไหมนี่ไงถีบไปอ้าว <laughs> โดนใครผลักก่อนวะโดนน่าจะโดนเลมหรือเปล่า นี่ถีบไป นี่ไงโดนติดสตันอยู่นะครับผม โอเคโอเค อันนี้ผมไม่ได้เล่นทีม A เลยนะ <laughs> เรียกแต่พาศิวะมาเลยนะครับผมเออก็แบบ ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะเนี่ยเออขนาดมีร้อยสี่สิบมันยังพอได้เลย หรือว่าเป็นเป็นอยู่ที่ลีกไหมน่าจะ เจอลีกอ่อนนะครับผม <laughs> น่าจะลีกต่ำเกินไปหรือเปล่านะครับผมมันก็เลยแบบว่าเล่นง่ายนะครับผม เดี๋ยว ต้องลองเล่นไปเรื่อยๆดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวดันไปเรื่อยๆดูก่อนว่ามันยังจะพอเล่นได้อยู่บ้างไหมสักประมาณทองหนึ่งหรือไม่ก็เพชรสามนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมประมาณแบบว่าหลักใหม่แล้วกันนะเออ เดี๋ยวก็จะลองเล่นดูกัน เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวดูเล่นดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม อืมทีมนี้มันไหมมีอยู่สองตัวสามตัวตัวเถื่อนทั้งนั้นเลยแฮะ โอ้ ทีมนี้โหดมากนะครับผมเดี๋ยวลองเจอทีมแบบโหดๆมากประมาณนี้ดูแล้วว่า มันจะเล่นพอไหวไหมถ้าเรามาแบบเปลี่ยนแบบว่าแบบว่าไม่ได้เปลี่ยนดิเอามาใส่ มาเอามาเล่นนะครับผมเออเอามาเล่นแทน อ่ะเรากดอมตะไปเลยครับผม เพราะว่ามันทีมก็ของเขาก็เก่งนะครับผมอ่าไม่ได้กากนะ รอบนี้ เก้าดาวนาฬิกาโป สู้กับพาศิวะของเรา <laughs> เวลร้อยสี่สิบยังไง สู้กับร่างเก้าดาวไหวเปล่าพาศิวะ ยังไงเอ่ยวิ่งไปโดนแล้วอ่ะโดนขัดโดนตีไปหืม ยังฟื้นมาได้อยู่ฮะ อ่ะปล่อยตัวไปโดนขัดอยู่ยังไง โอเคเขาพัดนะครับผม อ่ะผมขออนุญาตปล่อยตัวพวกนี้อีก เพราะว่าทีมแสงมืดเขามันก็โหดอยู่นะครับผม อ่ะพาศิวะปล่อยมาครับผม วิ่งมาแล้วยังไง ขอโชว์โดดทีบหน่อย ทีบหน่อยอย่าคาดจะบัฟลูกพี่เอ้ย ทีบโอ้โดนโดนขัดอ่ะ วิ่งมาวิ่งมานั่นไง ทีบไปอ่ะโดนอยู่โดนอยู่โดนเลมอยู่เมื่อกี้ อ่าก็ ไม่ชอบอ่ะ มัน มันติดแบบว่าติดดีกว่าที่คิดน่ะเออติดดีกว่าที่คิดไว้นะครับผมผมว่ามันโอเคมากเลยนะครับผม เออเพื่อนๆคนไหนขาดตำแหน่งนี้อ่ะผมขอพูดอีกแล้วกันนะพูดซ้ำอีกแล้วอีกแล้วกันนะครับผม เพื่อนๆคนไหนเนี่ยขาดตำแหน่งนี้อยู่ผมว่าก็น่าสนใจอยู่ไม่เบานะครับผมสำหรับตัวของพระศิวะนะครับผม ส่วนตัวของชากะเนี่ยใครที่แบบตัว damage ธาตุน้ำยังมียังไม่มีนะผมก็ใช้เป็นชากะก็ได้เหมือนกันนะครับผมส่วนที่ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวยืนอีกก็ได้เหมือนกันนะครับผม <laughs> ก็ นั่นแหละนะมันใช้งานได้ดีจริงนะอันนี้ผมลองเล่นดูแล้วขนาดไปร้อยสี่สิบนะเนี่ยถ้าเป็น level max น่าจะ ตึงมากกว่านี้นะครับผมผมคิดนะเออนะครับผมเพื่อนๆคนไหนคิดแบบไหนคิดต่างผม คิดต่างคิดต่างกว่าผมแหมจะรีบพันไปไหนเนี่ย <laughs> ขออภัยครับผมคิดต่างกว่าผมเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับผมว่าคิดเห็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ฮะก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะและที่สำคัญนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆผมก่อนใครกันเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าว สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า